อ่าพี่น้องอ่าพี่น้องลุกขึ้นยืนลุกขึ้นยืนแล้วครับ เตรียมเช็คแหแล้วครับ เตรียมความพร้อมกันแล้วอ่าก็ขอสวัสดีครับผม อ่าคลิปนี้ลงแหจับปลาอยู่บ้านประสิทธนูนะครับตำบลสำโรงอำเภอเมืองสุรินทร์นะครับ บัตรแพสี่ร้อยฝั่งสองร้อยนะครับ อ่าเดี๋ยวรอลุ้นกันพี่น้อง นะครับกำลังขายบัตรอยู่ครับจะเสร็จแล้วนะครับจะครบแล้วครับเหลือเวลาอีกแป๊บเดียวครับ เตรียมความพร้อมรอแล้วนะครับ สอง พร้อมแล้วจวดอ้าวสวยงามครับสวยงามครับ เออมา นะครับลงไปแล้วพี่น้องช็อตเด็ดชาแรกนะครับ ลงไปแล้วครับ บัตรแพสี่ร้อยฝั่งสองร้อยนะครับ อยู่ที่บ้านประสิทธนู นะครับตำบลสำโรงอำเภอเมืองสุรินทร์นะครับ มานี่ครับอ้าวชาแรกลงไปแล้ว ชาแรกลงไปแล้ว เราก็จะรอโคโยตี้ด้วยครับโคโยตี้กำลังจะขึ้นมาแล้วพี่น้อง โอ้ยดู อ่าตรงนั้นโดนแล้วครับ ตรงนั้นโดน มีบึ้มมีบึ้มอยู่ครับ อ่า เอาเอาแล้วครับเอาแล้วครับ ตรงไหนเนาะ มาแล้วครับพี่น้องมาแล้วมาแล้วดูพร้อมกันไปเลยนี่ นี่ครับ เออสวัสดีจ้า อ้าวมาแล้วมาแล้วครับ ครับลองกองแดนคือเก้าพี่น้อง ยังครับยังยังพี่น้อง ยังตัวใหญ่ยังไม่ขึ้นนะครับ ตรงนี้ไม่รู้อยู่หรือเปล่านะครับตามแหอยู่ เรือดำๆครับ ฟังครับดูฟังครับ อ่า นี่สุรชัยครับอยู่นู่น นี่สุรชัยนะครับเนี่ย กำลังมองหาอยู่พี่น้องหาปลาใหญ่อยู่ครับ เอาละครับโน่นโน่นโน่นครับ จะสอนแหแล้วครับจ ซ้อนแหแล้วครับ เจ้านี้นะครับเจ้านี้โดน โอ้เต็มเต็มโอ้โห อันนี้เห็นตามแหไม่รู้อยู่หรือเปล่าพี่น้องเนี่ย จะซ้อนแล้วนะครับจะซ้อนแล้ว ครับดูครับ อ่าซ้อนแหแล้วครับซ้อนแหแล้วจวด ปลานิลครับปลานิล อ่าลุ้นครับลุ้นครับซ้อนแหแล้วครับ โอ้ เรื่องครับของใหญ่ครับเซียนปิ้งครับเซียนปิ้ง เซียนปิ้งครับเซียนปิ้งโดนของใหญ่ครับมา มาไหมพี่น้องมาไหม ลงไปแล้วครับลงไปแล้ว อ่ารอลุ้นครับรอลุ้น ก่อนแล้วครับก่อนแล้วครับก่อนแล้วเอ๊บเอ๊บ อยู่ไหมอยู่ไหม รอลุ้นอยู่ครับปลาอะไรเนาะ อยู่ไม่อยู่ครับอยู่ไม่อยู่ ตามมาครับ เอ๊บมาแล้วมาแล้ว เอ้ย เอาเป็นยี่สกครับยี่สก โอ้ ยเอาเอาเอา นี่ครับ มา ไอ้ยาขอใจขอใจ เออ ขอใจขอใจครับ อ่ารุ่นยี่สกขึ้นนะครับยี่สกขึ้น ใหญ่ของใหญ่มีขึ้นอยู่พี่น้อง อ่ะเดี๋ยวเราดูโคโยตี้ก่อนครับ อ่าพี่น้องได้หลายตัวแล้วครับตะเพียนครับตะเพียน ครับกำลังปลดอยู่ครับกำลังปลดอยู่ครับ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ครับ ร้อยครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูโคโยตี้กันบ้างครับพี่น้อง ได้สองครับได้สองครับ อ่าเดี๋ยวรอลุ้นกันไปเรื่อยๆครับรอลุ้นกันไปเรื่อยๆพี่น้อง ครับ ไหนจะโดนของใหญ่อีกนะครับผม ยังครับยังครับ อ่าบรรยากาศลงแหจับปลาพี่น้องปลานิ่นปลานิ่น อ่ารอลุ้นกันไปเรื่อยๆครับรอลุ้นกันไปเรื่อยๆครับ อ่าลงมาดูไซส์ปลานิลพี่น้องบอส อ่านี่ครับปลานิลปลานิล อ่าก็มีไซส์สวยบ้างเล็กบ้างอยู่ครับ อ่าเดี๋ยวพาเดินเลาะพาเดินเลาะพี่น้อง ดูโคโยตี้เมื่อกี้นิดนึงแล้ว อ่าอ้าวกับแกล้มกับแกล้มมาแล้ว อ๋อได้กับแกล้มแล้วครับเหลือกับข้าวครับ <laughs> อ่า พาเดินเลาะไปเรื่อยๆพี่น้องได้เห็นปลาใหญ่สองตัวครับ อยู่หน้าเครื่องเสียงคุยไม่ได้ยินเลยครับ พอได้ลุ้นไหมเนาะพอได้ลุ้นไหมเนาะเอาตัวหนึ่ง อ่า กับแกล้มครับกับแกล้ม โอ้พี่น้องเดินยากนิดนึงครับดูครับโอ้ย อ้าวแกได้ปลาดุกอีกแล้วครับโอ้ เมื่อกี้ก็ได้ยี่สกใหญ่นี่ได้ปลาดุกครับโอ้หมานแท้พี่น้อง อ่าเจ้านี้ครับดึงขึ้นมาเป็นตะเพียนหรือนิลครับเมื่อกี้โอ้นิลครับนิล อ้าว โคลนมันลึกครับโคลนมันลึกพี่น้องแต่น้ำไม่ลึกนะครับน้ำประมาณเอวหน้าอกแต่ว่าโคลนลึก อ้าวนี่ครับนี่ครับ นินครับนินอ้าวตรงนี้ดินแข็งนี่ อ้าวนินครับ โอ้นู่นครับสามตัวเลยครับป๊อด อาจจะนินสองตะเพียนหนึ่งนะครับ เอาแล้วครับมอสมาแล้วมอสมาแล้วครับ เออโอ้ นู่นปลาอยู่ใกล้โคโยตี้ทางนู่น <laughs> เอาแล้วครับเอาแล้วครับขึ้นมาแล้วเริ่มมาแล้วครับ ปลานิลครับปลานิล โอ้ยสองตัวตัวนี่ เอาได้สองตัวเลยครับ เ <laughs> เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว มาพี่น้องมาแล้วมาแล้วโอ้ทำไมทำไมมันตัวป้อมๆอย่างนี้โอ้ อ่าสงสัยมันมุดโคลนมุดดินเยอะ ตัวอะไรตัน <laughs> เออ ปลานิลหลังค่อม โน่นครับทางนู้นขึ้นอีกแล้วครับนิน อ้าวนู่นครับมาอีกตัวแล้วครับก็ใสสวยอยู่พี่น้องครับ ตัวขาวจั่วเลยครับปลานิลขาวเหมือนน้ำ อ่าปลานิลยังขึ้นเรื่อยๆอยู่พี่น้องนู่นสองตัวเลยนะครับ อ่าก็ เดินได้นิดเดียวพี่น้องทางมันชันนะครับทางมันชัน เดี๋ยวซูมเอาแล้วกันนะครับผม พอได้บรรยากาศอยู่ครับสระไม่ใหญ่เท่าไหร่นี่ครับชันเลยครับพี่น้องเดินไม่ได้เลยครับ ชันรอบบ่อไปเลยครับฝั่งนู้น อ่าพี่น้องดูครับเซียนสองครับเซียนสองครับสองมันร้ายดู ปลาเต็มแหรุงตุงตังนะครับคนใส่หมวกอยู่นู่น ไกลมากครับไกลมากพี่น้อง คนละฟากฝั่งเลยครับ เอาละครับพี่แว่นพี่แว่นโดนปลานิลแล้ว ตัวสวยอยู่ครับตัวสวยอยู่ อ้าวนู่นครับฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นครับขึ้นเรื่อยๆอยู่ครับปลานิล ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ ปลาขึ้นมาสองเลยครับดู ปลานิลครับ สองตัวนี้สวยอยู่ครับสวยอยู่พี่น้อง เนต อ่านี่ครับโดนครับตัวหนึ่งอย่า ผมเรียกแกไม่ได้ยินนะ ไม่รู้เสียงเพลงดังหรือแกฟังไม่ได้ยิน ใสสวยครับใสสวยครับ ไอ้ยา มาแพ็คคู่เลยครับรอบนี้ ปลานิลครับปลานิล เอาแล้วครับเอาแล้วครับโดนของใหญ่งัดขึ้นมาแล้วบืดไหนล่ะ กระมังสะบัดอยู่ครับเมื่อกี้นะ ปลาอะไรเนาะ กดอยู่ครับน่าจะเป็นยี่สกหรือเปล่าครับ อ้าวน่าจะเป็นยี่สกนะครับสะบัดแรงๆดิ้นแรงๆอย่างนี้ครับ อ่าพี่น้องน่าจะกำลังร้อยเหงือกนะครับ ถ้าเดาไม่ผิดน่าจะเป็นยี่สกแหละพี่น้องรอดูครับ รอดูตอนแกยกขึ้นนะครับ กำลังมัดกำลังมัดอยู่ครับ รอลุ้นอยู่ครับรอลุ้นอยู่ครับใช่ไหม ใช่ไหมยี่สกไหมยี่สกไหม ปึ๊บปึ๊บยกยังยกยัง ยังครับ น่าจะกำลังปลดจากแหพี่น้อง ร้อยเหงือกได้แล้วนะครับ อ่ามัดได้แล้วนะครับแกมัดไว้แล้วโอ้ยี่สกจริงๆด้วยครับเอ้ยตัวใหญ่เลยตัวนี้ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ครับโอ้ ครับกำลังปลดจากแหแล้วนะครับ ใหญ่ครับตัวนี้น่าจะเกิน น่าจะเกินสี่โลนะครับ ยกไหมยกไหมยกไหม ยกใส่เข้ากระชังเลยครับ อ่านะครับยกนิดนึงพอได้เห็นตัว ตัวใหญ่ครับ อ่ากำลังจะเอาเข้ากระชังไหม ก็ใช้สายสะไดมัดนะครับอ่ะ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรครับ นะวีระครับวีระโดนปลาอะไรไม่รู้ครับขาวๆปลาดุกหรือปลากดไม่รู้ครับอุ้ยปลากดครับเอ้ยปลาดุกครับ ปลาดุกตัวยาวเฟื้อยเลยครับ อ่าดูครับพี่น้องดูเจ้าทางนู้นเขาขึ้นแล้วดูครับความชัน ทุลักทุเลครับผมไปเดินไม่ได้เลยพี่น้องมันย้อนแสงด้วยแล้วก็มันชันด้วยครับ โอ้เดินยิ้มมาแต่ไกลเลย ว้าเห็นเดินไปไกลมากเลยดู <laughs> เดินยิ้มเดินยิ้มมาครับนานปลานิลตัวหนึ่ง โอ้ดูแกเดินไปถึงนู้นเลยเมื่อกี้เลย อ๋อนี่โชว์แล้วโชว์แล้วเออโอ้คุ้มค่าเดินอยู่ <laughs> เออ เอาละพี่น้องยิ้มมาอีกแล้วยิ้ม <laughs> โอ้ดูปลานิลตัวหนึ่งแล้วครับ รอบนี้ใหญ่กว่ารอบแรกอีก เออ เดินสักสิบรอบเนาะ <laughs> เดินให้ล้าไปเลยสิบรอบเลยโอ้ เอาตอนนี้ใสสวยอยู่ครับพี่น้องใสสวยครับ อ่านู่นครับทางนู้นยังได้เรื่อยๆอยู่นะครับโยนเข้าไป ปลานิลบิน นู่นครับบินเข้าฟังปลาอยู่อ่าหญ้าคาไปแล้วครับ ยังเข้าอยู่นะครับปลานิลยังไม่หมดนะครับ อ่าหนูสองตัวเลยครับอ่าทีมงานของวีระนะครับวีระ อ่าพี่น้องนู่นครับยังขึ้นมาเรื่อยๆอยู่นะครับ แต่ต้องลงลงไล่ครับลงไล่ ปลานิลครับ เอาไปแล้วครับไปแล้วครับ นี่ครับ เกินเป้าแล้ว เกินเกินเป้าอ๋อเกินเป้าสองตัว ตั้งเป้าไว้สิบตัวก็ได้สิบสองตัวพ่อ นี่ครับพักนานครับเมื่อได้ทำงานพี่น้องโอ้ทำงานถึงสองสามเดือนถึงได้มา อ้าวดีที่ยังมาครับเคบอกหวานเป็นสิบรอบครับมาหนึ่งอุ้ยสิบได้หนึ่งก็ยังดีเอา <laughs> เออ ปลานิลครับปลานิล เอานู่นครับตรงกลางครับยังเข้าอยู่ครับยังเข้าเรื่อยๆอยู่ครับ ปลานิลครับเป็นปลานิล อ่าต้องขยันไล่ครับ หว่านแล้วลงไล่ครับ ครับเลาะฟางก็เข้านะครับ แกถือไปตัวหนึ่งเมื่อกี้ นู่นครับปลานิลครับ เอาละครับโอ้ยตัวอย่างสวยอะปลาดุก ต้องลงไล่อย่างนี้แหละพี่น้อง ตัวอ้วนมากครับ เอาละครับพี่แว่นขึ้นมาอีกแล้วปลานิล ลงไล่กันครับลงไล่ตอนนี้เริ่มลงไล่กันเซลซะแล้วพี่น้องนี่ เวลายังพอมีอยู่ให้ไล่อยู่ครับให้เก็บอยู่ครับ บางท่านก็ทยอยขึ้นแล้วนะครับแล้วแต่พี่น้อง ก็มีได้มากได้น้อยคละคละกันครับ ปลาเล็กได้ปลาใหญ่อ่าก็เดี๋ยว เราก็จะไปเก็บตกที่น้องโคกันดีกว่าพี่น้องนะครับ คนเก็บก็เก็บไปเพราะว่า ช่วงเมื่อกี้น้องโคเขาพักอยู่ครับ น่าจะเริ่มขึ้นกันแล้วมั้งครับเดี๋ยวไปเก็บบรรยากาศสักหน่อยหนึ่งพี่น้อง เอาแล้วครับพี่น้องโอ้ไปเปลี่ยนชุดมาแล้วอ้าว เดี๋ยวไปเก็บตกให้ครับไปเก็บตกให้ครับ มามามา เก็บบรรยากาศได้แล้วครับ เฮ้ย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 โอ้โหพี่น้องชุดใหม่ครับชุดใหม่เปลี่ยนมาแล้ว กับเรากองแดนนะครับ ใส่แว่นครับเดี๋ยวมองเซียนแห่ไไม่เห็นครับ ครับบรรยากาศครับบรรยากาศครับบรรยากาศนะ อ่าพี่น้องก่อนเลิกครับก่อนเลิกครับนี่ อ่าไปดูของใหญ่ครับของใหญ่ขึ้นมาแล้วพี่น้อง อ่าของใหญ่ของใหญ่โอ้ได้สองเลยเหรอ มาได้สองเลยโอ้ ตัวใหญ่ครับพี่น้อง อ่ามีหลุดบ้างไหม
หลุดอยู่ครับ
มีหลุดอีกโอ้ แบบยี่สกใสสี่โลครับพี่น้องสี่บวกนะครับ อ้าว แบบของใหญ่ก็เห็นได้หลายคนอยู่พี่น้องหลายคนอยู่ครับ มาดู นอนแล้วครับนอนแล้วครับ โอ้สุขใดเล่าจะเท่านอนแพครับ <laughs> โอ้ อ้าว ครับแกนอนดูโคโยตี้ครับเพียงแต่ว่าโคโยตี้อยู่คนละทางเฉยๆครับ โอ้ มาแล้วครับขึ้นมาแล้วผมเห็นได้ตัวหนึ่งอยู่ <laughs> อ่าเดี๋ยวพี่แกได้ยี่สกตัวหนึ่งครับ อ่าเอาขึ้นมาแล้วครับเอาขึ้นมาแล้วยี่สกใหญ่ยี่สกใหญ่โอ้อุ้มโชว์เลยอุ้มโชว์เลยมัดดีแล้ว เอาอุ้มได้ไหมครับอุ้มได้ไหม โอ้ตัวนี้เกินห้ากิโลพี่น้องโอ้โหมาเอายกสูงขึ้นนิดนึงครับยกเฮ้ยโอ้อาขอบคุณครับโอ้รอดเลยตัวเดียวรอดด้วย <laughs> เออโอ้ทางนี้เอาแต่ปลานิลแล้วนะโอ้ อ้าวนี่นี่ได้เอาแต่ปลานิลเลยย่า ดูปลานิลแกก็ได้เยอะนะครับปลานิล นี่ครับปลานิลได้ประมาณ ห้าหกโลอยู่ครับนี่นี่ อ้าว ดูครับพี่น้อง ดูปลานิลนะครับ เนี่ยรอดเลยรอดตัวสบายๆได้ปลา
บ้านรามเคยบ้านอาทุ่มบ้านราม
อ๋อครับ
ดัดหนึ่งวัด
อ่าพี่น้องสองมันร้ายสองมันร้ายมาแล้ว เห็นถูกซูมยูมอยู่ อ้าวปิงก็มาครับปิงปิงโดนตัวใหญ่หนึ่งด้วยไอ้ยามา อันนี้เอาปลานิลล้วนป่ะดาลือแพไตบาดดาลือแพไต ดาลือแพเอ้ย อ่านินตะเพียนนินกระตะเพียนโอ้ปลาช่อนอีกตัวหนึ่ง อ่า มาครับเซียนปิงครับเซียนปิงครับมาแล้ว ปิงแหเถื่อนปิงแหมัน <laughs> อ่าได้มาตัวหนึ่งอยู่พี่น้อง อ่า อ่าเนี่ย <laughs> อ่าดูครับเซียนสองครับสองมันร้ายเฮ้ยพอได้ต้มพอได้ต้ม อ๋อ เอาไปฝากโคโยตี้เลย เออปลาสวยอยู่พี่น้องดิ อ่านี่พอได้ต้มอยู่ครับอ่า ซื้อปลาบ่ครับ อ๋อ ตามซื้อปลาเลยครับซื้อปลาเลยพี่น้อง เอาแล้วครับเซียนสองเซียนสองขึ้นมาแล้ว ของยังไม่เอาไปเก็บเลยครับ <laughs> สองมันร้ายสองมันร้ายเออ เออ อ่านี่ครับ นี่ก็เริ่มขึ้นมาดูโคโยตี้กันแล้วพี่น้อง มา relax กันครับมา relax ครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่านั่งมาพัก เป็นสีสันครับเป็นสีสันครับ นี่ครับ ถ้าพี่เล้งยังอยู่ไม่ได้ครับดูพี่เล้ง <laughs> โอ้พี่เล้งซื้อมาไกลจากประโคนชัยนะโอ้ เออแน่โคโยตี้อยู่นี่นอนหันหน้าอะไรไปทางนู่นโอ้ ผิดข้างผิดข้าง โอ้ คนอะไรนอนหันหลังให้โคโยตี้เป็นไปได้ยังไง
เป็นมอง
<laughs> โอ้
อัตเตอร์บ้างเอ้ย
อ่า
วันนี้ผมจะให้คนแก่
ดูครับนี่พี่น้องนี่เอากลับแค่นี้ว่า
เอากับแค่นี้ก็เป้าหมายเอาแค่สองตัว
อ๋อตั้งใจมาเอาแค่สองตัวมาเอากับแก้ม
ใช่ ใช่
เอา
นี่ไปให้ยาย
เอาเอาละป้าพี่น้องมานี่แกบอกว่ามาเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ใครจะได้ปลาเซอร์ไพรส์ใครจะได้ปลาครับไม่มีใครรู้ตัวนะครับไม่มีใครรู้ตัว ฮึบฮึบ
ยายกินข้าวยัง กินแล้ว กินแล้วไม่เป็นไรเอาปลาไปทำกิน
โอ้ยายผู้โชคดีนะครับวันนี้ อ้าวพี่น้องแอบเซอร์ไพรส์ครับเออ นี่ครับเพราะว่าแกตั้งใจมาเอาแค่กับข้าวแล้วก็ได้เกินกับข้าวนะครับเออ นี่ครับนะก็ เนี่ยเป็นเซียนแหที่นานๆจะได้เจอกันทีพี่น้องช่วงนี้ทำงาน <laughs> ช่วงนี้ช่วงนี้ลุยงานก็เลยเออได้พัก ได้พัก คือเป็นคนไม่ซีเรียสครับมาแบบด้วยใจรักชอบครับพี่น้องชอบได้ก็แบ่งกันบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ครับตามสไตล์ครับ ว้าดูเจ้านี้พี่น้อง โอ้เจ้านี้ได้เยอะเลยครับอ๋อ ยี่สิบครับยี่สิบนะครับพี่น้องยี่สิบพวง เออทารากันได้ กันได้โอ้ตาลอยอยู่ ตาลอยเป็นคนได้ครับไม่ธรรมดาครับ โอ้ดูครับดู เออ เอาตาครับโอ้เยอะแล้วเยอะแล้ว <laughs> ตาลอยตาลอย เออ เอาพี่น้องทยอยขึ้นกันแล้วนะครับผม อ่า นี่ครับ อ่าเอามาฝากกันแค่นี้เลยพี่น้องเดี๋ยวบ่อหน้าเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ